สวัสดีกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ ในเรื่องของการพยากรณ์ดวงเบื้องต้นสำหรับเจ้าชะตานะคะ ซึ่งดวงนี้เรียกว่าดวงครูค่ะ จะมาศึกษากันว่าแต่ละเรื่องราวนะคะ เวลาที่โหราจารย์ต่างๆโดนสอบถามมาในแต่ละเรื่องราวและเจาะช่วงเวลาจะดูกันได้อย่างไรบ้างค่ะ และเจ้าชะตาในคลิปนี้นะคะ เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ในทักษาดาวพระศุกร์ถูกกำหนดมาเป็นบริวารค่ะ ไปอยู่ในภพสุภะ แสดงว่าเจ้าชะตาคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของชื่อเสียง และมักมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับบริวารในเรื่องของการมีบริวารที่ดีนะคะ และจุดนี้มีดาวอาทิตย์ซึ่งกุมร่วมด้วยในราศีจักรค่ะ เพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์จุดนี้เป็นตำแหน่งราชาโชค ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ยังมีดาวพระเกตุกุมร่วมแสดงว่าพระเกตุกระตุ้นในเรื่องของสุภะคือบุญกุศล เจ้าชะตานี้เป็นคนที่คาดหวังในเรื่องของบุญในเรื่องของกุศลนะคะ และเป็นคนที่มีจิตใจดี เป็นคนที่คาดหวังกับเรื่องการช่วยเหลือคนอื่น ทีนี้มาดูดาวประจำตัวตนในตำแหน่งไส้ดวงกัน ในราศีจักรโดนกำหนดมาเป็นจุลจักร จุลจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ในเรื่องลักษณะดวงดาวที่เกี่ยวกับดาวพระศุกร์ซึ่งหมายถึงการทายโภคทรัพย์ โภคทรัพย์เกิดความสำเร็จเกิดเป็นราชาโชคได้สิ่งต่างๆมานะคะในลัคนาและในนวางโดนกำหนดเป็นมหาจักรแสดงว่าดวงดาวมีกำลังเข้มแข็งได้ดีสำหรับดาวประจำตัวตน ส่วนตำแหน่งตรียางได้ตำแหน่งจุลจักร จุดนี้บ่งบอกย้ำได้ชัดว่าเจ้าชะตาเป็นคนมองโลกในแง่บวก และมีเกณฑ์มีโภคทรัพย์ ประสบความสำเร็จได้ดี ทีนี้ดวงดาวที่กุมร่วมคือดาวอาทิตย์ อาทิตย์มีความโดดเด่นเกิดเป็นราชาโชค คือการได้โชคลาภแบบพระราชา การได้โชคลาภมาแบบง่ายๆนะคะ และดาวอาทิตย์เป็นดาวอายุ อายุหมายถึงความเป็นอยู่สถานะต่างๆ หมายถึงเรื่องของสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงสุขภาพของเจ้าชะตาเป็นยังไงคะ ดวงชะตานี้มีอายุยืน มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็โดดเด่น และเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนั่นเองค่ะสำหรับตัวตนของเจ้าชะตานะคะ สำหรับทักษะเดิมให้อ่านของเดิมสำหรับทักษะจรให้อ่านเรื่องราวใหม่ที่จะเข้ามานะคะสำหรับนักเรียนโหราศาสตร์ค่ะ ทีนี้เจ้าชะตามีคำถามว่าการเงินจะเป็นอย่างไร สำหรับเรื่องทิศทางของการเงิน บางครั้งนะคะเจ้าชะตาบางคนร่ำรวยตอนอายุยังน้อย เดี๋ยวนี้มีโลกโซเชียลมีโลกออนไลน์ มีวิธีการหาเงินแบบแปลกใหม่ บางคนมีความโดดเด่นในเรื่องการหารายได้ บางคนตั้งตัวได้ตอนอายุยังน้อย แต่ก็จะเห็นได้เยอะว่าบางคนตอนอายุเยอะแล้ว เกิดเรื่องของการเงินขาดสภาพคล่อง เกิดเรื่องของการเงินที่มากระทบทำให้เปลี่ยนแปลงสถานะความเป็นอยู่ เพราะนั้นจะดูได้อย่างไรว่าการเงินของคนคนนี้เป็นยังไงนะคะมาดูดาวการเงินและดาวที่อยู่ในเรือนการเงินถึงกับเรือนการเงินตำแหน่งที่ถึงกันคือตำแหน่งที่ทับในเรือนการเงินนะคะหรือตำแหน่งที่โยกหน้าโยกหลังตำแหน่งจตุโกณตรีโกณและตำแหน่งที่เป็น7คือเล็งกับเรือนการเงินเพราะนั้นจะส่งผลกระทบค่ะทีนี้มาดูกันว่าในพื้นดวงชะตาเดิมของคนคนนี้นะคะดาวการเงินของเขาคือดาวอังคารก็คือเจ้าเรือนพิจิก การเงินเป็นสี การเงินของเขาเป็นสีแสดงว่าชัดเจนว่าเรื่องของการเงินไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ในภพปุตตะภพที่5ทำตำแหน่งตรีโกณกับเจ้าชะตาและจุดนี้ดาวอังคารนะคะมาดูกันในราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขราชาโชคและตรียางเป็นประหรือปละเพราะฉะนั้นจุดนี้นะคะจะบอกว่าในตำแหน่งตรียางเป็นตำแหน่งตอนอายุเยอะมากๆหรือวัยหลังเกษียณแล้วเพราะฉะนั้นบทบาทในเรื่องของการหารายได้จึงอาจจะต้องอิงกับเรื่องคนอื่นส่วนนี้ก็อาจจะดูความสำคัญน้อยลงหน่อยนะคะเพราะนั้นจุดที่สำคัญคือตำแหน่งราศีจักรและนวางจักรเพราะนั้นดาวการเงินของคนคนนี้นะคะในตำแหน่งราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขตำแหน่งนวางจักรได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่าคนนี้เป็นคนที่หาเงินได้ดีมีความขยันได้ดีลักษณะของดาวอังคารคือมีความผาดโผนทะเยอทะยานโลดแล่นคิดเร็วตัดสินใจเร็วและมีความกระตือรือร้นในเรื่องนั้น ดาวการเงินไปอยู่ในภพปุตตะหมายถึงการเงินอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารนะคะและคนคนนี้เป็นคนที่ชอบกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ชอบกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่และชอบกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะหรือบางคนค่ะมีเกณฑ์กับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ดีนะคะเนื่องจากพระอังคารเป็นสีซึ่งคือการได้มาอย่างแน่นอนหรือรายได้ของคนคนนี้จะไปอยู่ในเรื่องใดเพราะฉะนั้นพอขึ้นในภพปุตตะแสดงว่าคนนี้เป็นคนเรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลาเป็นคนกระตือรือร้นเป็นคนที่มีความขยันอดทนได้ดีค่ะ และจะเห็นว่าดาวที่กุมร่วมคือพระราหู ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลม เพราะฉะนั้นเป็นคู่อสีติอสีติธาตุคือธาตุชั้นหนึ่งที่ส่งเสริมให้คุณแบบระดับต้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในภพปุตตะนี้ดาวราหูได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีปกิณกะโชคโชคลาภโชคสองชั้นโชคสองต่อโชคในเรื่องของการเงินโชคจากการลงทุนถ้าเจ้าชะตานี้ถามว่ามีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือไม่ตอบไปเลยค่ะว่ามีนะคะโชคที่เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาแบบเป็นเงินก้อนใหญ่ค่อนข้างหวือหวาตามกำลังของดาวพระราหูค่ะ แต่ทีนี้ดาวพระราหูโดนป้ายกาลีมานะคะในทักษะเกิดแสดงว่าความเป็นกาลีของดาวพระราหูเป็นลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมานะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของความโลภตามลักษณะนิสัยของดาวพระราหูนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีดาวมาสัมพันธ์ให้โทษความโลภจะโดนกระตุ้นเรื่องของความอยากมีอยากได้จะโดนกระตุ้นและส่งผลให้ดวงชะตาอาจมีความเสียหายในเวลาที่ดาวบาปเคราะห์มากุมร่วมกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอ่านความผันแปรรายบุคคลบวกรวมผสมเข้าไปด้วยนั่นเองค่ะและในเรือนการเงินของคนคนนี้มีมฤตยูกุมอยู่ มฤตยูเป็นดวงดาวแห่งการล้างทำลายเริ่มต้นนะคะชอบทั้งสิ่งเก่าและสิ่งใหม่เรียกว่าโบราณไปเลยหรือว่าเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมแบบใหม่ล้ำสมัยแสดงว่าคนคนนี้มีเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาในเรื่องของศักยภาพการหารายได้ทีนี้เมื่อถึงการเรียกว่าทำตำแหน่งจตุโกณนะคะในภพการเงินกับเจ้าเรือนการเงินนั่นเองค่ะเนื่องจากเป็นดาวบาปเคราะห์เพราะนั้นย้ำไปอีกทีหนึ่งว่าอาจจะมีเรื่องของช่องทางใหม่ๆแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความโลภหรือบางครั้งการไม่รู้จักระมัดระวังการโดนหลอกณช่วงเวลาได้นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่พยากรณ์ต้องระบุช่วงเวลาว่าเป็นช่วงเวลาไหนเพราะคนคนหนึ่งหนึ่งรอบดวงชะตาจะมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในทิศทางเรื่องนั้นเสมอค่ะและดาวที่เล็งในเรือนการเงินคือดาวพระพุธและดาวพฤหัส พฤหัสจุลจักรเล็งคือการปะทะนะคะดาวพฤหัสเป็นดาวอริเป็นคนที่ปราบศัตรูได้ดีชนะศัตรูได้ดีหรือไปอยู่ในเรื่องของการแข่งขันได้ดีชอบกับเรื่องของการแข่งขันศัตรูจะตายไปเองอริมรณะหมายถึงศัตรูไม่สามารถทำอะไรกับเจ้าชะตานี้ได้และเป็นเจ้าเรือนสหัชชะเมื่อได้กำลังสูงในภพมรณะเพื่อนอยู่ใกล้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมักจะมีเพื่อนทางไกลเพื่อนต่างชาติเพื่อนต่างภาษาเพื่อนต่างอายุนะคะหรือว่าไปเติบโตในที่อื่นแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติลักษณะอย่างนี้นะคะก็จะเป็นจุดดีหรือการเงินเจ้าชะตาเมื่ออยู่ในภพเรือนมรณะมีเกณฑ์ได้รับมรดกมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของที่ดินหลักทรัพย์ต่างๆนะคะทีนี้กุมร่วมกับตำแหน่งดาวพระพุธ พระพุธเป็นมูละมูละคือถิ่นที่อยู่มรณะแน่นอนว่าคนคนนี้เจริญก้าวหน้าในเรื่องการหารายได้จากการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่หรือเรียกง่ายๆว่าการไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นเป็นผลให้เจ้าชะตามีเรื่องของไอเดียความคิดในเรื่องการหารายได้หรือเจ้าชะตานี้ชอบกับการลงทุนชอบกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือชอบกับการเปลี่ยนแปลงทิศทางสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะดาวพฤหัสจุดนี้ได้ตำแหน่งจุลจักรดาวพระพุธไม่มีตำแหน่งแต่ก็ส่งเสริมกันในเรื่องทิศทางต่างๆในเรื่องการปรับการเปลี่ยนอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยจากเรื่องของการจะต้องคิดอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ก็เชื่อว่าดวงชะตานี้จะมีความสำเร็จได้ดีในทิศทางการเงินตลอดดวงชะตานั่นเองค่ะ นักเรียนโหราศาสตร์ทุกคนต้องเข้าใจจุดนี้นะคะว่าดาวที่ตกกระทบคือดวงดาวที่ทำมุมถึงกันส่งผลถึงกันนะคะและจะเห็นได้นะคะอีกจุดหนึ่งก็คือตำแหน่งดาวพระจันทร์ซึ่งทำมุมตรีโกณนะคะกับภพการเงินเพราะฉะนั้นพระจันทร์ส่งผลกับเจ้าชะตาจันทร์หมายถึงการเงินของเงินพระจันทร์ขอพรพระจันทร์หมายถึงจิตใจอารมณ์ และดาวพระจันทร์เป็นดาวการงานของท่านแสดงว่าอีกสิ่งหนึ่งที่มาส่งเสริมในเรื่องการเงินให้เกิดความมั่นคงเพราะจุดนี้เป็นบ้านของดาวจันทร์และบุคคลนี้นะคะดวงครูดวงนี้มีดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นแสดงว่าหาเงินได้แบบมั่นคงหาเงินได้แบบสวยงาม รูปดวงจะเป็นลักษณะประมาณนี้ดาวพระจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรราชาโชคและเกษตรแสดงว่าตลอดทั้งดวงชะตาการงานของบุคคลคนนี้ดีนะคะและดาวจันทร์เป็นดาวเดช เดชหมายถึงชื่อเสียงพลังอำนาจหมายถึงเรื่องของการงานของคนคนนี้จะมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีมีเรื่องการเงินเข้ามา เวลาได้เงินจะได้เงินก้อนใหญ่ได้ปุบปับโดยรวมแล้วสัดส่วนของดวงชะตานี้เรื่องของการเงินจะเกิดความเสียหายค่อนข้างน้อยและเรียกว่าตลอดดวงชะตาถ้าถามว่าการเงินจะเป็นอย่างไรก็บอกได้เลยว่าการเงินจะส่งผลดีจะให้คุณต่อดวงชะตานี้อย่างมากเลยนะคะ ขอบอกกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากจะให้เป็นดวงครูนะคะสามารถส่งดวงชะตาเข้ามาได้ใต้โพสต์นี้ค่ะทิ้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็จังหวัดที่เกิดผู้โชคดีเท่านั้นนะคะที่จะได้รับเลือกขึ้นมาค่ะในที่นี้จะไม่เปิดเผยวันเดือนปีเวลาแล้วก็จังหวัดที่ท่านเกิดนะคะจะไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแต่จะวิเคราะห์ให้ฟังว่าเจ้าชะตาจะมีผลดีอย่างไรเพราะนั้นกดติดตามนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้เพื่อติดตามคลิปนี้แล้วดิฉันจะจัดทำให้เรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่มีคำถามว่าแต่ละเรื่องช่วงเวลานั้นจะบริหารจัดการอย่างไรสำหรับคนคนนั้นนั่นเองค่ะ และในเรื่องของคู่ครองนะคะเจ้าชะตานี้สอบถามมาว่าเรื่องของคู่ครองคนรักจะเป็นอย่างไร ดาวปัตตนิดาวคู่ครองคือดาวดวงเดียวกันกับดาวการเงินเพราะฉะนั้นทิศทางในเรื่องของคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่ปัตตนิคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ครองคนรักหรือเรื่องการเงินมีทิศทางสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันนะคะและในเรือนปัตตนิไม่มีดาวอะไรมาถึงกันก็แสดงว่าสามารถอ่านดาวอังคารได้โดยตรงเพราะฉะนั้นเจ้าชะตานี้มักมีคู่เป็นเด็กเนื่องจากดาวคู่ครองมาอยู่ในภพปุตตะกุมร่วมกับตำแหน่งดาวราหูแต่ในที่นี้อาจจะต้องระมัดระวังเพราะราหูกาลีราหูกาลกินีมาตั้งแต่กำเนิดเพราะฉะนั้น คู่ครองอาจจะมีความเอาแต่ใจตัวเองนะคะอาจจะมีเรื่องของความเป็นตัวตนค่อนข้างเยอะ ในที่นี้วิธีการปรับรูปดวงค่ะก็อาจจะแนะนำให้ยอมรับความเป็นกันและกันเพราะให้เชื่อมั่นว่าคู่ของดวงชะตานี้เป็นคู่ที่ส่งเสริมเป็นคู่ที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะมีคู่แล้วทรัพย์สินเงินทองจะดีขึ้นนะคะเมื่อดาวคู่เป็นสีแสดงว่าคนคนนี้มีเกณฑ์แต่งงานแน่นอนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สมมุติท่านไม่อยากแต่งงานความรักเข้ามาประจันหน้าหลายช่วงเวลาด้วยกันนะคะก็ต้องบอกว่าเวลาที่บุญกุศลเก่าเข้ามาสู่ตัวท่านนะคะและท่านไม่รับไว้สิ่งนั้นจะผ่านไปท่านจะได้สิ่งอื่นมาทดแทน เหมือนคำโบราณที่บอกว่าท่านจะได้โชคลาภเป็นการเงินหรือสัตว์สองเท้าถ้าสมมุติว่าท่านเกิดท้องหรือภรรยาท้องก็เรียกว่าได้โชคลาภจากสัตว์สองเท้าเรื่องของการเงินจึงเบาลงไปก็เรียกว่าได้โชคมาแล้วจากชีวิตหนึ่งชีวิตนั่นเองค่ะ ทีนี้เรื่องของคู่ครองของท่านนะคะก็จะมีสิ่งดีหลายอย่างด้วยกันนะคะจะมีสิ่งที่เข้ามาส่งเสริมเข้ามาทดแทนแต่อาจจะแลกกับความเหนื่อยใจกับความเป็นตัวตนของคู่ของท่านนั่นเองค่ะแต่เจ้าชะตานี้อาจจะมีความขัดแย้งเนื่องจากว่าดาวคู่ทำมุมถึงกันกับดาวอาทิตย์นะคะซึ่งเรียกว่าเป็นดาวลาภะบางครั้งขัดผลประโยชน์บางครั้งอาจจะคิดเห็นไม่ลงรอยกันชอบไม่เหมือนกันนะคะหรือว่าบางครั้งท่านอาจจะอยากไปชอบในที่ที่หนึ่งแต่คู่ของท่านอาจจะชอบอีกแบบหนึ่งลักษณะความขัดแย้งแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นในดวงชะตานะคะของท่านและคู่ครองได้ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวประจำตัวตนและดาวคู่ส่งกำลังถึงกันเรียกว่าตรีโกณถึงกันเพราะฉะนั้นจุดนี้ทำมุมเป็นคู่มิตรต่อกันแสดงว่าเรื่องสิ่งต่างๆที่เข้ามาก็คอยส่งเสริมกันได้ดีคู่ของท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรใหม่ๆไม่ค่อยเรียนรู้เรื่องศีลธรรมในขณะที่ตัวท่านเป็นคนที่ค่อนข้างสงบเสงี่ยมเรียบร้อยก็เรียกว่าเป็นดวงชะตาที่ปรับฐานชีวิตเข้ากันได้ดีคนนึงอาจจะมีลักษณะอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เป็นจุดที่ตั้งรับรองรับได้นะคะดวงชะตาไม่จำเป็นต้อง perfect นะคะหรือว่าแข็งแรงเกินไปทั้งสองคนเพราะเวลาที่ดวงแข็งเกินไปต่างคนต่างแข็งเคยเห็นไหมคะว่าคู่คนหนึ่งอาจจะเป็นคนเก่งมากอีกคนก็เป็นคนเก่งมากมาอยู่ด้วยกันหาจุดตรงกลางไม่ได้นะคะก็เรียกว่าอาจจะเกิดเรื่องของความขัดแย้งต่อกันเพราะฉะนั้นดวงชะตาแบบนี้เป็นจุดที่ตั้งรับได้ดีในเรื่องของคู่ครองนั่นเองค่ะเพียงแต่ปรับรูปดวงตามลักษณะนิสัยของดวงดาว ดวงดาวบ่งบอกบุพกรรมในสิ่งที่ผ่านมากำหนดสภาพจิตใจของตัวท่านกำหนดสภาพจิตใจของสิ่งที่ท่านจะตัดสินใจนะคะประกอบกันและจะมีมาตรฐานดาวคุณภาพดาวบ่งบอกว่าท่านจะฝ่าฟันกับเรื่องนั้นได้หรือไม่ส่วนภพเรือนคือเรื่องราวที่ท่านจะเจอเรื่องราวต่างๆมีความสัมพันธ์กันอย่างไรจะสามารถอ่านได้ทักษะจะเป็นตัวกำหนดเจ้าชะตานั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องการงานของท่านการงานจะเป็นยังไงการงานจะดีไหมการงานจะราบรื่นรุ่งเรืองร่ำรวยมียศตำแหน่งสูงสุดหรือไม่ แน่นอนว่าดาวการงานนะคะคือดาวพระจันทร์ พระจันทร์เป็นเดชในทักษานะคะ อันนี้จะเป็นการอ่านพื้นดวงค่ะ เพราะนั้นดาวที่มาโคจรกระทบต้องมีการบวกลบคูณหารพยากรณ์ผสมดาวเข้าไปผสมความหมายเข้าไปนะคะ แต่สำหรับนักเรียนโหราศาสตร์ พื้นฐานดวงดาวจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตานั่นเองค่ะ ดาวพระจันทร์บุคคลคนนี้ในตำแหน่งราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ณวางได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ซึ่งเป็นวัยของการทำงาน และตรียางจักรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคำว่าเกษตรหมายถึงความมั่นคง ความยืนยาว ความยาวนานนะคะ ได้มาแบบดาวพระจันทร์คือได้มาแบบความมีเสน่ห์ เป็นคนที่ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงาน และเป็นคนที่มีความอ่อนโยนได้ดี สุภาพได้ดี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติท่านทำงานในที่ที่หนึ่ง บุคลิกลักษณะของท่านมักจะเป็นคนที่ใช้งานคนอื่นเป็น พูดจาดีการสั่งคำสั่งคนหนึ่งคนนะคะ บางครั้งเราบอกว่าให้ทำแบบนี้นะ อาจจะเป็นความแข็งกระด้าง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางด้านบุคลิกภาพที่เป็นตัวตนของท่าน แต่เนื่องด้วยท่านเป็นคนที่มองโลกในแง่บวก และดาวการงานคือดาวจันทร์ได้เกษตรนะคะ ก็แสดงว่าเวลาท่านใช้งานคนก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่า ขอช่วยหน่อยนะคะ รบกวนนิดนึงนะคะ รบกวนเวลานิดนึง จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านมักจะมีมิตรสหายเข้ามา ท่านมักจะมีคนที่ส่งเสริมได้ดีในเรื่องการงาน ส่วนดาวที่ถึงกันกับเรือนการงาน มีดาวพระพุธดาวพฤหัสซึ่งทำตำแหน่งโยกหลัง โยกหลังคือสิ่งที่อยู่ข้างหลัง แน่นอนว่าพระพุธเดิมเป็นมูละ พฤหัสเดิมเป็นมนตรี อยู่ในภพมรณะ มรณะในที่นี้หมายถึงการ backup การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การปรับตำแหน่ง พุธและดาวจันทร์เป็นดาวคู่มิตรส่งเสริมกันช่วยเหลือ แบบไม่ออกหน้าก็ได้แบบอยู่เบื้องหลังก็ได้ หรือคนคนนี้มีเกณฑ์ทำงานเกี่ยวข้องกับงานที่หมายถึงเรื่องของการเป็นที่ปรึกษา หรือว่าอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆ งานที่ไม่ต้องโชว์ตัว งานที่อยู่เบื้องหลัง แก้ไขระบบต่างๆ สามารถทำได้ดี เพราะดาวพฤหัสของบุคคลคนนี้นะคะ ได้ตำแหน่งดี ถึงแม้ในนวางจะเป็นนิจก็ตาม ก็แสดงว่าบางครั้งอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่เติมความรู้ในเรื่องนั้น เพราะไส้ดวงในตำแหน่งตียางนะคะ ก็ได้ตำแหน่งจุลจักร แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่เรียนรู้อะไร อาจจะมีช้าบ้างบางช่วงเวลา หรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างมาสะดุดในเรื่องของการเรียนรู้บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะสามารถทำอะไรได้ดีได้รับการสนับสนุนแบบมี backup นั่นเองค่ะสำหรับบุคคลคนนี้ค่ะ ส่วนตำแหน่งดาวมฤตยูซึ่งอยู่ในภพการเงินแน่นอนว่ามีความสัมพันธ์กับเรื่องของการเงิน การเงินบุคคลคนนี้จึงมักมีความหวือหวาได้เงินมาง่าย แต่ได้เงินมาแบบว่าเสถียรมั่นคงนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยคร่าวๆนะคะสำหรับนักเรียนโหราศาสตร์ไทยหรือว่าใครที่ผูกลัคนาตัวเองแล้ว ต้องการเช็คในเรื่องนั้นให้ท่านใช้ราศีจับเป็นการตั้งฐานดวง และเข้าใจคุณภาพและเรื่องของสัดส่วนของอายุ ซึ่งจะใช้ตรีวัยในการประกอบกัน เวลาที่ดูจะต้องรู้ 3 ตำแหน่งช่วงอายุ ส่วนช่วงอายุของคนที่เกษียณแล้ว 65 ไป 70 ไป เราจะไม่ดูในจุดนี้เป็นหลัก แต่เราจะใช้การดูในตรียางเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจบริบทของดวงดาวและช่วงอายุทักษะต่างๆ ที่มากำหนดพื้นดวงชะตา จึงเป็นสิ่งสำคัญในการปรับรูปดวง โหราศาสตร์ไทยดวงชะตาของท่านโดนกำหนดจุดดวงดาวแต่ละดวง เพราะฉะนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ท่านสามารถที่จะปรับฐานปรับนิสัยของดวงดาว และรู้ว่าเรื่องใดที่ท่านทำบุญกุศลมาดี ท่านสนับสนุนเรื่องนั้นไป เรื่องไหนที่ต้องระมัดระวังนะคะ ท่านจะได้รู้ว่าณช่วงเวลาใดที่ท่านจะเจอกับปัญหาเรื่องนั้นนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ ประมาณดวงชะตาของดวงครูดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะมาให้เป็นดวงครูก็สามารถทิ้งวันเดือนปีเกิดเวลาแล้วก็จังหวัดที่เกิดไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ ใครที่เป็นผู้โชคดีก็ติดตามรับฟังกันนะคะ จะมีคลิปต่อไปสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับดวงครูนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วย สนใจผูกลัคนานะคะ สามารถแอดรายละเอียด QR code มาได้ สนใจนะคะที่จะรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้า ดิฉันจะทำล่วงหน้าไป 6 เดือนค่ะ สามารถสมัครสมาชิก VIP มาได้ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้ว และสนใจที่จะซื้อไฟล์ PDF สำหรับโหมดการสอนนะคะแบบออนไลน์นำไปศึกษาเอง เรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือเหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนเรียนมาแล้วไม่เข้าใจพยากรณ์ดวงไม่ได้นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อมาได้เพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ